วนกับล้ม
ครับก็ ถึง จุดชมวิวแรกเนาะ และหลังจากนี้เราจะไต่ขึ้นไปที่
พักก่อนพักก่อน
อุทยาน
อย่าห้าวอย่าห้าวไม่ค่อยๆ
มาแล้วนะครับ
พยายาม
ไต่ไป
อย่าไปตามไอ้ขมอย่าไปตามไอ้ขมถ้าตามขมตาย
ถ้าเรา เร่งเครื่องนี่ตายเลย
พี่ตามไอ้ขมพี่ตายมาแล้ว
ค่อยเรียนรู้ไปเรื่องไต่เขา
ได้หุ่นมึงได้อยู่แล้ว
ช่วงนี้ก็ไต่สาวไปก่อน
<laughs> เฮ้ยเพิ่งโดนแฟนทิ้งนี่ไม่
อ๋อเหรอ
อดเอาละไง
อดเอาแล้วไม่เป็นไรซื้อกินเอา
เอ
อันนั้นโดนแฟนทิ้งอันนี้ทิ้งเมีย
อ <laughs>
ทิ้งเมียมาเที่ยว เป็นไงครับขอสัมภาษณ์
ไม่ต้องมีหรอกเมีย
นี่
ซื้อดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เงินเดือนเหลือๆอยากจะผู้มีประสบการณ์
นี่ เดี๋ยวกูจะโพสต์คลิปนี้ <laughs> ตัดเฉพาะช็อตนี้ไป
ซื้อกินสบายใจ
นะครับบรรยากาศ นี่ไต่กันขึ้นมาน่าจะประมาณระยะทางเท่าไหร่ละ
ผมเรื่องกดกามีนได้6
ยืดเท่าไหร่
กิโลเอง
6 โล
เท่าไหร่ 6 โลเองนะครับ
6.4 โล
6 โลอยู่นะครับวันนี้เรา100 โลนะครับ
ไม่แต่แบบ
จากนี้ไป
แต่มันแบบ
จ่าย2 นาที
มันแบบเนินมันไม่เหมือนทางบ้านเรานะแต่แบบเชี่ยโคตรกินแรงเลย
จะไม่หนักเท่าไหร่ละ จากนี้ไปไม่หนักละจะถึงอุทยานก็ อันนี้6ใช่ไหม6ก็เหลืออีกประมาณ5 โล4 โล 5 โล4
อารมณ์เหมือนแม่ขี่
โลประมาณ4 โล
นะอารมณ์เหมือนแม่ขี่ไหมแม่
5 โล
อ๋อไม่ขี่โหด
ขี่มัน หนัก
แต่ตอนนั้น
มันชันใช่ไหม
ยังฟิตไงนี่คือไม่ได้ปั่นมาตั้งหลายอาทิตย์อะ
เนี่ยอารมณ์เหมือนกัน
ปาเดี๋ยวไปพักที่อุทยาน
ต่อไปนะ พร้อมยัง
เดี๋ยวเราไปพักอุทยานนะครับ
ไป
ไปกันต่อไปกันต่อ